สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยหรือว่าทางช่องใจบุญพาโชคค่ะบอกแม่ค่ะโอ้ยมื่อนี้ตื่นสายค่ะต้องจะเป็นไข่ๆวิ่นหัวมาอีกแล้วจ้ะแม่ จะได้ไปฉีดยาอีกแล้วเนาะค่ะ อ่าเข้ามาแล้วค่ะ อย่าลืมซอยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางทีมงานน้ำเนาะค่ะ วันนี้มีอ่าเลข พี เอฟ ซี ใจดีเนาะค่ะที่ว่างวดเมื่อกี้ให้ที่ เก้าหกหนึ่ง แตกทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ให้มาแล้วค่ะคุณบอกว่าแม่สามตัวเพื่อให้มาที่สองหางนะคะท่านผู้ชมให้แต่สามตัวบนอย่างเดียวนะคะท่านผู้ชมค่ะลองเบิงงวดที่แล้วโอ้ยมันก็ถือหลายที่นี่ เอฟ ซี ถามเขามาอะไรวะใจบุญเลข พี เอฟ ซี มาหรือยังลูกมาหรือยังเราสั่นคุณพ่อท่านนึงก็โทรมาถามใจบุญค่ะ มาแล้วมือนี่ละมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเจ๊หน่อยเบิงงวดที่แล้วเนาะค่ะแต่ละเลข พี เอฟ ซี งวดที่แล้ว มันเข้าเนาะค่ะเนาะ อืม เดี๋ยวคุณเอาให้เบิ่งนะแม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อยู่ตั้งโต๊ะนี่ล่ะ เลขวิ่งล่างตัวเดียวเราก็ลงไปแล้วเลขบ่าวเซียงก็ลงไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ สี่หางวงใน ก็ลงไปแล้วปู่ร้อยเอ็ด แม่แดง เอฟ ซี อันนี้เลขล็อกกองฉลากนี่ก็ เห็นอยู่เนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ให้มาแล้วเดี๋ยวรอเบิ่งนะจ้ะ ใจบุญฝันก็ฝันให้ดูไปแล้ว โอ้หลายแนวทางแม่เดี๋ยวนี้เนาะจ้ะ อ่า ได้ล่ะ อาจารย์บุญชัยก็ให้มาแล้วเด้อแม่เด้ออาจารย์บุญชัยก็ได้ เดี๋ยวรอเบิ่งรอเบิ่งนะคะสำหรับเลขอาจารย์บุญชัยเนาะ มันก็หลายตัวเลขอยู่นะคะ เลข พี เอฟ ซี ใจดี สายด่วนนนทบุรีเป็นยังไงบ้างพวกแม่ฟันเม็ดเดียวเมื่อวานนี้ งามบ่เออ งามบ่ค่ะแม่ เดี๋ยวหนูเอาให้เบิ่งแป๊บหนึ่งเด้อ เนาะค่ะเพิ่นก็ให้มาที่เก้าหกหนึ่งไม่เดียวแค่นั้นไปใส่ผู้นี่ผู้ใดที่ติดตามไปนี่รอเลยได้อจ้ะ พี เอฟ ซี ใจดีแตกบนแตกล่างนะคะงวดนี้ก็ให้มาแล้วฟันสามตัวเม็ดเดียวเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่ไปเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะใจบุญกันรับโทรศัพท์นำมาท่านก็ยังบอกว่าให้ add ไลน์ไว้ add ไลน์ไว้โทรมาสอบถามเกลือสันติว่าย่างบ่ว่าสั่นปาติโทผู้ใดเอาไปกับปังหมู่บ้านนี่แม่ว่า รับของไปปุ๊บได้ห้าน้อยสามตัวหมู่บ้านนี่ค่ะเออสำหรับสายด่วนเนาะ เดี๋ยวนะคะ อยู่สายระบาดนี่ ตัวอันนี้หมู่บ้านหวยเล่าพัฒนาออกที่อะไรนะ ห้าหกหนึ่งบอกนี่ตัวใดบอกเจ็ดเจ็ดบอกออกเจ็ดเจ็ดด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเก็บบนล่ออันนี้ก่อน รอดู อ๋อผู้ใดที่สนใจอยากจะบูชาด้วยค่ะตอนนี้ เหลืออยู่นะคะเหลือไม่เยอะเลยเหลือไม่เยอะเลยสำหรับถามของเขามาหลายมากๆนี่ว่าใจบุญตอนนี้เกลือมงคลยังเหลือบ่นี่ค่ะแม่นี่จ้านี่เหลือหนึ่งอ่าตอนนี้เหลือที่นับเบิ้งไปเอาหน้าอาจารย์มาหมู่บ้านหลังจากที่อาจารย์บอกว่าให้ไปเอาน้ำพอจำวัดเด้อเพราะว่าอาจารย์บ่อยู่ค่ะได้มาทั้งหมดสิบแปด สิบเก้ากระปุกนะคะท่านผู้ชมนี่เพราะว่าออเดอร์ก็ส่งไปเบิดแล้วผู้ใดที่ยังไม่ได้รับเนาะค่ะคอมเมนต์ว่ายังไม่ได้รับเดี๋ยวรอเลยจ้ะเดี๋ยวจะบุญตามให้เนาะค่ะเพราะว่าห้างเที่ยวของไปตกข้างตกหล่นอยู่บุญเด้อนี่ค่ะหนึ่งกระปุกสองเก้าเก้าเด้อค่ะตอนนี้แม่มีค่าส่งนะจ๊ะสำหรับกระปุกหนึ่งสองเก้าเก้าเพราะว่าค่าขนส่งขึ้นไหมคะแม่เออไปส่งสิไปส่งฟรีสิโอ้ยอาจารย์ว่าหนูนี่มาจกดากเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่ค่ะหนึ่งถุงร้อยเก้าเก้าหนึ่งกระปุกสองเก้าเก้ามีค่าส่งห้าสิบบาทด้วยจ้าทุกอันเนาะค่ะอ่าแล้วก็จะมีนวดค้าขายจ้านวดค้าขายสาริกาเงินพันล้านตลับมาใหม่ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะโอ้ยปังนี่ดีจ้ะ ปังมากอาจารย์ลงแผ่นทองหลอดใส่ปากสาริกาเงินพันล้านหายตัวนี้ค่ะเจ้านายรักเจ้านายหลงขายของปั่นเทน้ำเททานะจ๊ะสำหรับตัวนี้เด้อค่ะแม่เด้ออ่าแล้วก็จะมีน้องแมว มีตะกรุดน้องแมวได้มาไหมเพราะว่าขันอยู่ในน้ำมันสาริกาเพิ่นเอาไปเบิดแล้วจ้ะ เพิ่นจองไว้แล้วอ่ะตอนนี้แพ็คให้เพิ่นอยู่นี่งามงามนี่แม่งามอีหลี น้องแมวสีสวัสดอยู่ในน้ำมันสาลิกาเงินพันล้านนะคะท่านผู้ชมขานี่จ้ะอ่ะสนใจตัวใดก็ลองทักแชทแล้วก็จะมีตะกรุดน้องแมว ตะกรุดเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชมตะกรุดสามกษัตริย์คุณพ่ออาโทรมาเมื่อเช้าว่าโอ้ได้รับกระตุดตะกรุดสามกษัตริย์พ่อถือเลขเลยกับ พี เอฟ ซี ใจดีเก้าหกหนึ่งแตกบนแตกล่างพ่อบูชามาหาเก่าเก่าได้เงินตั้งว่าหลายหมื่นว่าสั่นโอ้ยปังเด้เนาะคุณพ่อเนาะปังเด้เฮงเด้เนาะจ้ะเนาะอ่ะลองเบิ่งค่ะถ้าสนใจอยากจะทักแชทกันได้ก็ลองโทรมาสอบถามเดี๋ยวบุญว่าเออมันเหลือบ่หรือว่ามันเบิดไปจังซี่เนาะจ้ะเนาะอ่ะทีนี้เอาเบิ่งเลขของ พี เอฟ ซี ใจดีกันเลยงวดนี้ให้มาแล้วนะคะ อืม พี เอฟ ซี ใจดี เอาไปเสี่ยงฝันเบิ่งนะคะ ฮ้อนเนาะแม่เนาะแดดแดดแต่เช้า แห่งสิได้ไปหลายอันมือนี่โอ้ยงาน งานหลายจ้าทั้งเรียนส่งของให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ซึ่งตามเลขพัสดุกับน้องแอดมินสองสามคนอยู่นี่เนาะค่ะขันน่านรับกะโทษดูๆในเด้อแม่เพราะว่าสายซ้อนหลายดีก็จังบอกว่าให้ add ไลน์มาเลยแล้วก็โทรไลน์เดี๋ยวทีนี้น้องแอดมินค่อยตอบให้เด้อจ้าเด้อ อ่าเพราะว่ากะหลายเติบอยู่เด้คนโทรจองนี่แม่นบ่ เพราะว่าผู้ใดเอาไปเออก็ว่าเป็นเสียงตอบรับนี่เดี๋ยวหนูสิพาไปสอบถามใจอ่าไปถามอันบุญพารวยว่าเพิ่นได้เลขมาจากใดคือโพดแท้อักซื้อเอาจนได้ไปอันออกป้ายแดงแล้วหนูก็จะไปเอามาอีกขั้นหนึ่งคือกันมื้อนี้หนูไปจองไว้แล้ว ของหนูบ่ธรรมดาเราเป็นเบนซ์พุ่นแล้วหนูบ่เอาดิอันอันเนี้ย ขับเบนซ์พุ่นแล้วเนาะแม่เนาะพุ่นแล้วงวดนี้เด้งวดนี้แต่ว่าจองไว้แล้วล่ะสักสามเดือนพุ่นหลังสิได้เบิ่งส่ง อ่าโอเค ทีนี้มาเบิ่งมาเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะบางคนได้ว่าโอ๊ย จักมาคุยอีหยังมาสั่นบ่ได้คุยเด้อแม่เด้อเรื่องจริงนะคะไม่เคยคุยอะค่ะ ของแท้ต้อง ที่นี่ที่เดียว อ่ะเตรียมจดจ้ะเตรียมจดเลยนะคะ ซื้อแค่นี้พอจบเมื่องวดที่แล้วก็ให้ที่เก้าหกหนึ่งแตกบนแตกล่างงวดนี้ก็ให้สามตัวเม็ดเดียวซื้อแค่นี้พอสั่น เพิ่นว่าเออ ไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยซื้อแค่นี้พอเลยนะลูกว่าสั่นแล้วใจบุญจะมีเก้าหางพิชิตความรวยเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าภายในเก้าหางนี่แตกบนล่างอยากได้บอกบอกแม่อยากได้คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อใจบุญไม่แนวมาเสนอให้นะคะ เพื่อในบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวเด้อจ้าสำหรับ พี เอฟ ซี ใจดีงวดที่แล้วให้สามตัวบนเม็ดเดียวงวดนี้ให้ให้สองตัวล่างมาอีกนะคะ เพื่อไหนมากสิค่ะ เลขสี่หาบบอกเอา ไม่ต้องไปสนใจติดดับประสันพอว่า เออคุณพี่ว่า อัดไปเลยน้องเจบูลหาซื้อได้หาซื้อเลยว่าสันเพราะว่าตัวนี้นี่ถือว่ามาแรงอยู่เนาะจ้ะอ่ะแคปหน้าจอเลยค่ะคุณพ่อแม่ค่ะประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนค่ะ พี เอฟ ซี ใจดีให้มาที่บนสามเก้าสามล่างเก้าสี่มาตรงกันกับอ่าเลขที่ใจบุญ สัมภาษณ์หมู่บ้านเนาะค่ะสายด่วนนนทบุรีอ่ะแคปหน้าจอคุณพ่อแม่ถ้าชอบคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางทีมงานดีใจน้ำเด้อผู้ใดถือเลขเล่าหมู่บ้านนี่ทั้งหกหนึ่งทั้งเจ็ดเจ็ดนะจ๊ะเนาะได้รับเกลือมงคลไปปุ๊บถือปั๊บโหลดตะวันเลขสายด่วนที่สิบุญเอามาปล่อยน่ะมันบ่ถือเด้อค่ะคือคุณแม่เพิ่นซื้อเองเพิ่นถือเองเนาะจ๊ะเนาะถ้าไม่เชื่อก็ลองเข้าไปเบิ่งรีวิวในไลน์เนาะค่ะหนูบ่อยากโซ่ไลน์เพิ่นหรอกเพิ่นว่าโอ้ยอย่าโซ่ไลน์แม่เถอะว่าซั่นได้ทั้งบนทั้งล่างได้ประมาณ สองหมื่น กว่ามื้อคืนโอ้ดีใจนำมื้อนี้โทรมาสั่งเกลือมงคลไปอีกห้าถุงแม่ป้าติโตสิบ่ให้ผู้อื่นได้บอกคุณแม่เอ้ยซั่นดอกบ่ว่าแม่แต่มาปั่นลูกปั่นเต้าเออเพิ่นได้เกลือมงคลไปเพิ่นก็ว่าเอออีหยังดีขึ้นการงานก็ส่งหลายขึ้นได้งานเข้ามาเรื่อยๆว่าซั่นอ่ะอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อคุณบอกแม่เนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคือจังหนูนี่แหละหนูก็มีความเชื่อแล้วค่ะตั้งแต่หนูได้ของบุญ ของอาจารย์มาเนี่ย อ่า เกลือล้างซวยนี่แหละเกลือล้างสิ่งอัปมงคลล้างทุกสิ่งทุกอย่างค่ะแม่หนูก็เอามาติดกระเป๋าเงินหนูหมู่บ้านแม่ เอฟ ซี มาจากสารคามกลับมาเบิ่งหนูเต็มเกลือนะหนูเอาติดกระเป๋าไว้ตลอดเลยค่ะ เพราะว่าให้ดูดเงินดูดทองนะคะอ่ะคลิปเนี้ยไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ